มันไม่เคยมีมาก่อนที่ air war รุนแรงขนาดนี้ ทุกคนเนี่ยกลัวหมด กลัวว่าถ้าเกิดว่าท่านขึ้นแล้วเนี่ยท่านอยู่ยาวตำรวจนี่แรงมากแรงมากครับ
ตกลงอันนี้มันคือสงครามตัวแทนไหมอาจารย์ครับ
เอ่อ ผมว่าใช่นะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย มันไม่เคยมีมาก่อนที่ air war รุนแรงขนาดนี้สองคนไม่เคยเจอหน้ากันนะแต่ออกสื่อมัน เหมือนกับเป็นสงครามทางกลางอากาศ ในการออกสื่อ นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็นะครับเอาข้อเท็จจริงทางคดี นะก็คือพูดง่ายๆว่านะพัวพันเว็บพนัน ทั้งๆที่มันก็น่าจะจบไปแล้วเพราะเรื่องทั้งหมดส่งไปปปชแล้วในส่วนของบิ๊กโจ๊กนะส่งไปปปชแล้ว แต่ไงกลายเป็นว่านะครับอยากจะเอาจากปปชกลับมาให้ตำรวจทำ นะครับ นะครับในเดียวกันตอนที่ส่งปปชทุกคนก็ไม่รู้นะว่ามีการที่กล่าวโทษบิ๊กโจ๊กนะครับจนกระทั่งแพรมมาว่ามีชื่อ พอมีชื่อปุ๊บเนี่ยนั่นแหละเป็นที่มาที่บิ๊กโจ๊กต้องออกมา
ฉุนเลย
ฉุนเลยแถลงเลย นะครับเพราะตอนแรกคิดว่าจบไปแล้วจบแค่ลูกน้องของท่าน ไม่ได้มาถึงท่าน นะพอมาถึงท่านปุ๊บเนี่ยท่านถึงออกมาชี้แจง กลายเป็นอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยร้อนฉ่าเลย เป็นผม เป็นผมนะถ้าผมเป็นท่านสุรเชษฐ์ผมก็คงต้องเดือดร้อนเหมือนกัน แต่ว่า ก็ต้องนั่งไตร่ตรองว่าจะออกมาในรูปแบบไหน หนึ่งออกมาตอบโต้สองอยู่เฉยๆนะไอ้อยู่เฉยๆเนี่ยบางคนบอกอยู่เฉยๆได้ยังไง เขาก็บอกว่าก็ในเมื่อเส้นเงินมันไม่ถึงเรา จะพูดยังไง มันก็เหมือนกับนะครับเอาน้ำไปสาดใส่ภูเขาทองภูเขาทองก็ไม่ถล่มหรอก ถ้าเกิดเงินไม่ถึงจริงๆนะอย่างที่ท่านพูดอ่ะ ผมไม่ได้มีสักกระบาทที่บัญชีม้าโอนเข้าบัญชีผมแต่มันเป็นลูกน้องผม เพราะฉะนั้นถ้าท่านยืนยันตรงนี้จริงเนี่ย ยังไงเสียเนี่ยท่านไม่บุบสลายหรอกครับ เอาเสื่อมเสียอาจจะใช่เพราะคนพูดต่างๆนานาแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไปพิสูจน์ในปปช เพราะว่าตอนนี้สำนวนอยู่ที่ปปชและก็จากปปชก็ค่อยไปศาลทุจริต ถ้ามันไม่ผิดจริงก็คือไม่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ทางเลือกที่อยู่เฉยๆ ทีนี้มันอยู่เฉยๆอย่างเดียวมันจะลามปามกลายเป็นว่า ตำรวจจะขอสำนวนกลับ ไอ้ตรงเนี้ยอาจจะเป็นจุดที่ นะครับถ้าเป็นรองโจ๊กอาจจะต้องคิดอ้าวแล้วถ้าตำรวจเอาสำนวนกลับ ก็เอาไปทำนู่นทำนี่แต่งเติมเพิ่มเติมได้ นะฮะถ้าทำอย่างนั้นแล้ว หมายความว่าปปชต้องเห็นหน้าพยักหน้าคืนกลับให้ตำรวจ จากนั้นน่ะตำรวจก็จะนำส่งศาลได้ ไอ้เนี่ยถ้าถึงศาลแล้วเนี่ย นะใครก็ตามนะถ้าเรื่องถึงศาลแล้วเนี่ย หายใจไม่ทั่วท้องหรอกครับ ถึงแม้เราจะยืนยันว่าเราไม่ผิดแต่มันไปถึงศาลแล้ว มันเทียบไม่ได้กับยังแช่อยู่ในปปช ถ้าแช่อยู่ในปปชเนี่ยอุ่นใจ แต่ถ้าเกิดไปอยู่ตำรวจแล้วตำรวจเร่งทำจะผิดจะถูกไม่เป็นไรนะครับเร่งทำ เสร็จแล้วส่งศาล ถ้าศาลประทับรับฟ้องนี่ เหนื่อย
ถ้าฝ่ายหนึ่งออกมาให้สัมภาษณ์บอกขอสำนวนกลับมา ฝ่ายรองโจ๊กจะอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ก็ต้องมาให้ข่าว
ใช่
ท่าทีว่าดันกลับไปที่ปปช
ใช่
ยื้อกันแบบนี้นี่คือการอ่านเกมในทางการต่อสู้คดีส่วนเรื่องพยานหลักฐานในรายละเอียดก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ต้นน้ำของการสอบสวนเนี่ยสำคัญ
อีกเรื่องหนึ่ง ใช่ทีนี้ปปชเนี่ยตอนเนี้ย จึงเป็นเหมือนกับกุญแจในการไข นะครับเรื่องนี้ นะถามว่าทำไมเป็นกุญแจเพราะว่าถ้าปปช ส่งเรื่องกับตำรวจบิ๊กโจ๊กเสียเปรียบ แต่ถามบอกทำไมต้องเป็นท่านจรูญเกียรติหรือว่าท่านบิ๊กเต่า ช่วงหลังเนี่ย ผลงานท่านบิ๊กเต่าเนี่ย ไม่น้อยนะครับ แล้วความเป็น นายตำรวจที่ตรงฉินนายตำรวจที่จับทุจริตเนี่ย มันเหมือนกับว่า เป็นสลากปิด ขวดนะเป็น
ตราประทับเลย
สิ่งที่เป็นตาประทับของท่านจรูญเกียรติว่าคนคนนี้ ตรง คนคนนี้ เกี่ยวข้องกันกับเรื่องของการทุจริตประพฤติมิชอบไม่ว่าจะเป็นการจับนะครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงระดับอธิบดีก็ดี นะครับรวมถึงระดับท้องถิ่นก็ดี นะครับเคยมาจับมหาวิทยาลัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานของท่านจรูญเกียรติเนี่ย ในช่วงหลังเนี่ย น่าเชื่อถือ นะครับ
ถ้าบิ๊กโจ๊กเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งบิ๊กเต่าก็ซุปตาเบอร์สองตอนนี้ได้
ก็ไม่เห็นมีใครที่
โดดเด่นเท่านี้
ที่โดดเด่นเท่ากับ บิ๊กโจ๊กกับบิ๊กเต่า จริงอยู่ถึงแม้ยศจะต่างกัน แต่ว่าน้ำหนักหมัดหรือว่าความนะครับเขาเรียกว่าถึงลูกถึงคนเนี่ย นะครับบิ๊กเต่าก็ตรงไปตรงมา
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายที่ถามท่านสุรเชษฐ์เนี่ยก็น่าคิดนะ ที่บอกว่า ไปถามผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนแล้วบอกว่าบิ๊กโจ๊กเคยเป็นผบ.น้อย
คือเมื่อก่อน
น่าจะได้เป็นผบ.
เออเจ็ดแปดปีที่แล้วนี่คนนี้เห็นมาแต่ไกลเลย
แต่ทำไมช่วงหลังๆเนี่ยท่านมีวิบากกรรมเยอะ หนทางของท่านเนี่ยพอเป็นผู้บัญชาการแล้วสะดุด เป็นผู้บัญชาการต้องฟ้องนายกนะครับเป็นผู้ช่วยนะกลับมานี่โอนจากสำนักนายกสองปีได้มาเป็นผู้ช่วยได้มาเป็นรอง แต่รู้สึกว่าจะซอยที่รองเนี่ยจะนาน เพราะท่านเนี่ยตามวัยเนี่ยตามอายุของท่านเนี่ย ท่านน่ะต้องเกษียณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็คือจากนี้อีกเจ็ดปีนะครับทุกคนเนี่ยกลัวหมด กลัวว่าถ้าเกิดว่าท่านขึ้นแล้วเนี่ยท่านอยู่ยาว คนอื่นเนี่ยจะไม่ได้ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับวิบากกรรมของท่าน
ไปโตเร็วเกินไปอยู่นานเกินไปมันก็ทำให้คนอื่นเสียประโยชน์เยอะ
เพราะฉะนั้น ใช่ ทำให้คนอื่นเนี่ยขึ้นไม่ได้ นะครับอันนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องให้ความเป็นธรรม ถึงแม้เขาจะเหลืออายุราชการกี่ปีก็ตามแต่ถ้าเขามีเงื่อนไขตามที่กำหนดเนี่ย มันก็ต้องให้เขาเป็น นะครับ
เพราะบิ๊กโจ๊กก็จะคาที่อาวุโสอันดับหนึ่งไปแบบนี้ตลอดถ้าสมมุติว่าแกยังไม่ได้ขึ้นเนี่ยนะ
ครับ
ก็ หกเจ็ด ปีแล้วเชื่อไหมจะต้องมีสงครามแบบนี้ขึ้นมาทุกปีอาจารย์
จะต้องมีทุกปี เพราะว่าอะไรเพราะว่า นะครับ เป็นที่ทราบกันดีนะฮะว่าตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย มันเป็นตำแหน่งที่นะ มันมีการแข่งขันกันสูงมาก นะครับทุกครั้งเนี่ยที่มีการแต่งตั้งผบ.เหล่าทัพทั้งหมดบกเรืออากาศก็แข่งขันนะแต่เขาเงียบเงียบ
ไม่แรงเท่าตร
แต่ตำรวจนี่แรงมากแรงมากครับ ทีนี้ปัญหาของท่านบิ๊กโจ๊กก็คือท่านอยู่อีกยาวเนี่ยแล้วอาวุโสท่านค้ำท่านมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งตลอดแล้วก็อยู่ยาว ทีนี้ถามบอกจะทำยังไงล่ะ คำตอบก็คือว่า ท่านก็ต้องพิสูจน์ครับ นะครับว่าทำเพื่อประชาชน ผลงานที่ผ่านมาท่านก็ทำเพื่อประชาชนเยอะ เพียงแต่ครั้งนี้ถ้าท่านพิสูจน์ตัวได้ว่าไม่เกี่ยวข้องกันกับไอ้เรื่องการฟอกเงิน ผมว่าคนที่สกัดท่านก็ต้องไปหาเรื่องใหม่ ท่านก็พยายามอย่าให้มีเรื่องใหม่แล้วกันนะครับ